มาแล้วนะครับ คลิปเที่ยวปราจีนบุรี EP สอง พาเที่ยวคาเฟ่เปิดใหม่ไม่นานถึง สอง แห่งที่ปราจีนบุรี และพาไปเที่ยวน้ำตกที่สุดเซอร์ไพรส์จริงๆ ในคืนที่สอง สไตล์ที่พักเป็นแบบสวนป่าแบบร่มรื่นเลยนะครับ ได้เล่นน้ำกันด้วย เช้าวันต่อมาพาเที่ยวคาเฟ่ยอดฮิตที่จังหวัดปราจีนบุรี และขากลับไปแวะคาเฟ่เปิดใหม่ที่นครนายกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วย พร้อมไปแล้วไปฟินกับเรา rinfapafin กันได้เลย ตื่นเช้าขึ้นมาเราทานอาหารกันที่ห้องอาหารของเวโรนากันนะครับ ก่อนออกเดินทางกันไปดูบรรยากาศของที่นี่กันนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนทางเข้าด้านหน้าของเวโรนาเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้พักข้างในก็ต้องเสียค่าเข้า ห้าสิบ บาท ไปดูคาเฟ่แล้วก็ทุ่งดอกไม้ในคาเฟ่พวกนี้นะครับ ส่วนทางขวานี่ก็เป็นศูนย์อาหาร ส่วนด้านในนะครับเข้ามาก็จะมีหอนาฬิกา มีหอคอย นะให้ถ่ายรูปได้ สวยงามเหมือนกัน อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองนะครับ ไม่เช้าแล้วนะ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงละ เราไปกินข้าวเช้ากันมาแล้วนะครับ ข้าวเช้าของเขาก็มีหลากหลายอาหารก็อร่อยดีนะครับ มีทั้งข้าวผัดมีทั้งกับข้าวนะแล้วก็เป็น American breakfast มีสลัดมี น้ำดื่มกินเสร็จแล้วเราก็ไปถ่ายรูปนะครับ เก็บภาพบรรยากาศโดยรอบนะ ตอนนี้เรา check out ออกมาแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ข้างหน้าของเวโรนานะครับ ซึ่งเงียบเหงาเหลือเกินนะฮะตอนนี้เป็นบรรยากาศแบบอิตาลีนะ feel ดีมากนะครับ ยังไงก็ลองมาเที่ยวกันดูนะฮะที่ปราจีนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะคาเฟ่ต่อไปนะครับ ก่อนที่จะไปน้ำตกนะครับไปก่อนไปก็ชมภาพของที่นี่กันก่อนนะจ๊ะ เดินทางจากเวโรนามาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ นี่มาถึงแล้วนะครับ โรงนาคาเฟ่เป็นคาเฟ่อีกแห่งหนึ่งที่อยู่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แนะนำเลย ร่มรื่นมากอยู่ในสวน เดี๋ยวเราจะเข้าไปทานเครื่องดื่มแล้วก็ขนมกันนะ ดูบรรยากาศของเขาก่อน นี่นะครับโรงนาคาเฟ่มาถึงแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ ที่นี่เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงจนถึง สี่ทุ่มนะครับ บรรยากาศ รอบๆนะครับของที่นี่ ไม่ใหญ่มากนะเล็กๆ ขนาดกำลังดี ส่วนคาเฟ่ก็จะเป็นตึกนี้ตึกเดียวนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นตึกแบบห้องประชุมได้ อันนี้ก็อีกห้องหนึ่งนะ สามารถเข้ามานั่งได้ เค้กมะพร้าว ชาไทยน้ำมะพร้าวครับ อันนี้ ชากุหลาบน้ำผึ้งมะนาว อ่ามาชิม ขนมเค้ก มะพร้าวกันนะครับ เค้กเนื้อนุ่ม
เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นพุงนุ่ม
อร่อยดี ทอดซอสน้ำปลา
ๆยำทะเล ไข่เค็มไข่แดงเค็ม แซ่บมาก รสชาติแบบจัดจ้าน อร่อยมาก
ไก่อร่อยไก่ก็แบบทอดซอสน้ำปลาเหมือนพวกปลากระพงทอดซอสน้ำปลา
ทริปนี้เรามาเจอแต่ร้านอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่ สรรหามาแล้ววางแผนมาเรียบร้อย แต่ก็ไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้เนาะใช้ได้เลย อาหารที่นี่ถือว่าใช้ได้นะครับ อร่อยแล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับไปชมบรรยากาศของที่นี่กัน เดินทางอีก ยี่สิบ กว่านาทีก็ถึงน้ำตกวังบ่อนะครับ ถึงแล้วครับ น้ำตกวังบ่อ วันนี้เรามา คนเดียวเลย เป็นวันธรรมดานะครับ เดี๋ยวลงไปดูกัน ว่า น้ำจะเยอะแค่ไหนชุ่มฉ่ำแน่นอน ชุ่ม อ้าว ชุ่มชุ่มฉ่ำจริงๆเลย ให้ดูนะครับเป็นอย่างนี้
ฉ่ำสนิทเลยค่ะ
โอ้โห แห้งได้ใจ ไม่มีน้ำสักนิด
ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกหน่อย
ถ่ายรูปไว้ละกันนะว่า มาเที่ยวน้ำตกแล้วไม่มีน้ำให้เราเล่นเลย นี่ตรงนี้ที่เขามา ถ่ายกันนะโอ้โหนี่น้ำเขียวๆนะ แล้วน้ำมันจะล้นตรงนี้ไปนะโอ้โหสุดยอดเลยนะไปข้างล่างนู่นนะ ไม่มีสักหยด กลับกันเถอะไปคาเฟ่ต่อไป เดินทางอีกเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีนะครับก็ถึงคาเฟ่แล้วครับ จากน้ำตกวังบ่อที่ไม่มีน้ำเลยเราก็มาแวะคาเฟ่ที่ชื่อว่า myrrhcafe นะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในว่าบรรยากาศเป็นยังไงน่ารักดีนะอยู่ตรงกลางเลยก่อนที่จะไปถึง siamdasada รีสอร์ทนะครับไปดูข้างในกัน ที่นี่เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งจนถึง หกโมงเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับ สวนเล็กๆนะ เป็นคาเฟ่ตรงนี้เลย กาแฟทั่วไป อเมริกาโน่โกโคนัท ชาเขียว ญี่ปุ่น ในส่วนของคาเฟ่ที่ชงกาแฟก็จะมีชั้นสองนะครับ ขึ้นมาถ่ายรูปได้ อันนี้ก็จะเห็นมุมบน อย่างสวยเลย จะได้ครับ สยามดาษดา เขาใหญ่ ตรงนี้เป็นส่วนล็อบบี้ของดาษดานะครับ สยามดาษดารีสอร์ท ร่มรื่นเลย มีน้องกระต่ายน่ารักด้วย อยู่ตรง reception เลย ถึงห้องพักที่ดาษดาแล้วนะครับ เข้ามาเราก็จะเจอเตียงทางด้านขวามือ สองเตียงใหญ่ๆเลยนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำ แล้วก็มีห้อง shower นะครับ ซึ่งก็ใหญ่โตเลยนะสำหรับห้องน้ำ ทางด้านซ้ายก็จะมีทีวี นะนี่เป็นตู้เสื้อผ้า สไลด์ ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่ง เราก็มี ภายนอก เปิดประตูออกมาภายนอกนี่เป็น pool access ลงสระว่ายน้ำได้เลย เป็นไงครับ
มีอ่างจากุซซี่ด้วยนะคะเริ่มเลย แต่บรรยากาศดีมากเลยเนาะถ้ามาหน้าหนาวนี่คงฟิน
นี่ สยามดัสดารีสอร์ทนะ ก็เคยเป็นโรงแรมระดับห้าดาวนะ คืนหนึ่งห้าหกพันเลย ตอนนี้ก็ เหลือ สองพัน กว่าบาท เท่าไหร่นะ
ก็เกือบสามพัน
เกือบ สามพัน บาทนะครับ นี้เรามาอยู่คนเดียวเลยนะ ห้องเดียวเลย
สงสัยเราจะเหมา
บรรยากาศริมน้ำนะครับ ที่ห้องอาหารของสยามดาษดา เดี๋ยวเรานั่งกินกันตรงนี้เลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาออกไปข้างนอกนะครับ ทานอาหารเย็นกันที่ สยามดาษดานะครับ ดูซิปลากระพงเป็นยังไง
เนื้อปลาเค็มอร่อย
อืม ปลากระพงอร่อยมาก กินกับข้าวนี่กำลังดีเลย
มันจะอร่อยทุกอย่างทุกมือไม่ได้นะ
อร่อยจริง หลังจากที่วันนี้ไปเที่ยว น้ำตกวังบ่อมาเรียบร้อย ไม่เจอน้ำสักหยด
เลยต้องมากระโดดลงจากหน้าบ้าน
เออกระโดดลงสระแทน สุดท้ายมานั่งกินอาหารเย็นในนี้ก็ดีนะบรรยากาศดีมากเลยนะครับดาษดา วันนี้เราก็ประมาณนี้นะครับอยู่ที่ดาษดาเดี๋ยวพักผ่อนกันเรียบร้อยปุ๊บพรุ่งนี้เราก็จะกลับกรุงเทพ ก่อนกลับเราก็จะไปแวะคาเฟ่นะครับก็ติดตามกันดูว่าพรุ่งนี้เราจะไปคาเฟ่ไหนกันบ้างนะ
อ่า
เฮ้ good night อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สามนะครับวันนี้เรากำลังจะ check out จากสยามดาษดารีสอร์ทนะครับเพื่อที่จะเข้ากรุงเทพแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนจะกลับเราก็ต้องไปดูนะครับว่า มีคาเฟ่ไหนให้เราได้แวะได้บ้างนะครับเป็นไงสนุกไหมที่นี่
ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะถ้าอากาศดีด้วยนี่เยี่ยมเลย
ใช้ได้เลยเนาะ
อาหารก็อร่อย
อาหารอร่อยมากนะครับก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งเลยที่บรรยากาศดีนะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่ เดินทางมาอีกเพียงแค่สิบนาทีก็ถึงแล้วนะครับก่อนจะออกจากจังหวัดปราจีนบุรีก็ต้องมาแวะที่คาเฟ่ยอดฮิตของที่นี่นะก็คือ ยี่สิบแปด Day Off Specialty Coffee นั่นเองเดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศของที่นี่กันมาให้ดูนะครับไปกินกาแฟกัน
ค่ะ
เปิดแปดโมงถึงสี่โมงเย็นนะที่นี่ คาเฟ่เล็กๆริมถนน ยี่สิบแปด Day Off
มัทฉะยูสุค่ะ
อะไรปะ อันนี้ creamy mix berry กินเครื่องดื่มแบบของหวานกันก่อนนะครับ เป็นไง
เจอของอร่อยอีกแล้วค่ะ ครีมนุ่ม
อืม
ส่วนตัวแป้งของอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
วอฟเฟิล
วาฟเฟิล
คอฟเฟิลวอฟเฟิลอะไรสักอย่าง
แป้งก็นุ่ม
นี่ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ Mix Berry ตัวนี้เป็นห้อง Specialty Coffee นะครับ อยู่ด้านหลังเลย นี่บริเวณของ ยี่สิบแปด Day Off นะครับก็จะมีที่นั่งข้างนอกจะ กำลังออกจาก twenty-eight Day Off แล้วนะครับ Coffee เขาก็อร่อยใช้ได้เลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็น อีกร้านหนึ่งที่เอ่ออยู่แถวๆก่อนที่จะออกจากตัวเมืองปราจีนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราพาไปยังคาเฟ่ต่อไปนะครับ ไปดูกันว่าไปคาเฟ่ไหนนะ ขับรถมาอีกยี่สิบสอง นาทีก็ถึงโดมคาเฟ่นะครับ มาถึงแล้วร้านโดมคาเฟ่จังหวัดนครนายก เราไปดูข้างในกันนะครับ เปิดบริการตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงสามทุ่มนะครับ โดมคาเฟ่ตั้งอยู่บนถนนนครนายกติดถนนใหญ่เลยนะครับ เพิ่งเปิดมาได้เพียงแค่ สามสี่ เดือนเท่านั้นเองนะครับ เอาดอกเขาหน้าถ่ายรูปทั้งนั้นแดดแรงมาก บรรยากาศภายในนะครับ จุดถ่ายรูปเยอะนะ เขามีห้องที่แบบสำหรับไว้ พักร้อนด้วย อันนี้รอบๆสถานที่ของเขานะครับ มีเรื่องที่นั่งรังนกอะไรไม่รู้เยอะแยะหมดเยอะจริงๆ นี่นะครับ มีมุมถ่ายรูปให้มุมนั่งเล่นนะ แล้วก็มีห้องนี้นะ เป็นห้องไว้สำหรับ นั่งทานอาหารทานเครื่องดื่มขนมกัน มีหลายจุดเลย เค้กไอศครีม ของกินเพียบ มาแวะคาเฟ่ที่โดมคาเฟ่ที่นครนายกเป็นไง
โอเคน่ารักมากเลยอ่ะเป็นสไตล์แบบ แกมปิ้ง
เป็นโดมด้วย แล้วก็เป็นธีมสีขาวทั้งหมดเลย ก็ถือว่าเป็นสถานที่ใหญ่นะ มุมถ่ายรูปภายนอกนี่เยอะมากนะถ้าเป็นอากาศดีๆนี่จะดีมาก
เยอะมาก ใช่
มีทั้งโดม มีทั้งแคมป์ใช่ไหม มีรังนกนะครับ แล้วก็มีห้องให้นั่งเล่น อย่างตรงนี้นี่ก็จะเป็นห้องที่เป็นโดม สามารถมานั่งได้กันประมาณ ห้าหก ตัวนะครับสำหรับโต๊ะนะฮะ ก็ดีเลย โอเคก็เหลือหลังจากนี้ เดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่าเราจะตัดสินใจไปที่ไหนนะฮะ โอเค คลิปเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีทั้งสอง อี พี นะครับ อี พี แรกนี่พาไปพักที่เวโรนานะครับ ส่วน อี พี ที่สองนี่ก็ไปที่สยามดาษดารีสอร์ทที่เขาใหญ่นั่นเอง จากนี้ไปเดี๋ยวเราคงกลับบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงตรงนี้นะครับสำหรับเที่ยวปราจีนบุรีนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา rinfapafin ด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ ใครอยากไปที่ไหนคอมเมนต์กันมาบอกนะครับ